เกาหลีโหดจัดวัยรุ่นเดือดหวิดวางมวยเขมร แรงงานสาวถึงกับท้อถูกนายจ้างไล่ คนไทยพลอยซวยไปด้วย จากสถานการณ์ล่าสุดในเกาหลีใต้ ประเด็นแรงงานชาวกัมพูชากำลังกลายเป็นเรื่องร้อนแรงอย่างต่อเนื่อง หลังเกิดการประท้วงของแรงงานเขมรบางกลุ่ม ซึ่งสร้างความไม่พอใจให้กับประชาชนเกาหลีใต้จำนวนมาก เนื่องจากถูกมองว่าสร้างความวุ่นวายและรบกวนความสงบเรียบร้อยภายในประเทศ ขณะเดียวกันสื่อเกาหลีใต้รายงานว่า แรงงานชาวกัมพูชาหลายคนเริ่มถูกปฏิเสธรับเข้าทำงาน และเผชิญกับการเลือกปฏิบัติจากนายจ้างบางราย หลังภาพลักษณ์ของกัมพูชาถูกโยงเข้ากับเครือข่ายอาชญากรรมออนไลน์ แรงงานบางคนเปิดเผยว่านายจ้างบางรายพูดตรงๆว่าไม่รับคนกัมพูชา เพราะกังวลต่อปัญหาด้านความปลอดภัย ล่าสุดในโลกออนไลน์มีการแชร์คลิปวัยรุ่นเขมรที่หวิดวางมวยกับคนกัมพูชาในเกาหลีใต้ โดยทางเพจกรุงเทพวันนี้ BKK Today ได้โพสต์ข้อความระบุว่า วัยรุ่นเกาหลีเริ่มเดินเช็คคนเขมรแล้ว ช่วงนี้ธงเขมรน่าจะขายไม่ออกในเกาหลี
괜찮아요. 안 돼, 안 돼. 네네. 카메리아. 안 좋아요. 카메리아 괜찮아요. 네네, 괜찮아요.
빠마이 빼가 야. 네, 아니야, 아니야.
괜찮아.
ขณะที่ในโลกออนไลน์มีการแชร์ภาพพร้อมระบุว่า แรงงานสาวชาวกัมพูชาตัดพ้อทำงานมาหลายปี ซาจังนิมไม่มีบ่นไม่มีว่า แต่พอเกิดเหตุการณ์อาชญากรรมนี้ขึ้นมาพวกเขาทำอะไรก็ผิดถูกด่าตลอด หนักสุดก็ไล่หนีไม่ให้มาทำงานต่ออีกแล้ว #แรงงานเกาหลี แล้วก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ได้ระบุว่า เท่าที่ไปดูวิดีโอใน TikTok มานะคะ เถ้าแก่เกาหลีน่าจะสอนงานให้ลูกน้องชาวกัมพูชาไปแล้ว แต่เหมือนลูกน้องทำงานพอลวกๆ เพราะต้องเรียงต้นกวางตุ้งฮ่องกงให้สวยๆค่ะ แต่เหมือนจับใบยัดยัดลงกล่อง ซึ่งทำให้ใบผักช้ำ และจะขายไม่ได้ราคา อาจถูกคุณลูกค้าตำหนิและส่งของตีกลับมา แต่ชาวกัมพูชาไม่พอใจ และคาดว่าน่าจะฟังภาษาเกาหลีไม่เข้าใจด้วยแหละ ก็เลยถ่ายหน้าเถ้าแก่มาลงโซเชียลให้เสียหาย ซึ่งนางเหมือนคนทำผิดแต่ไม่ยอมรับผิดค่ะ ไม่น่าเห็นใจเท่าไหร่ แล้วสุดท้ายอาจโดนคดีพรบคอมตามกฎหมายเกาหลี และเสียค่าปรับที่แพงมากค่ะ นอกจากนี้ครับ ทางเพจ Onni Korea Spy Back พอ Onni Korea ได้โพสต์ข้อความถึงมุมมองของคนไทยในเกาหลีโดยระบุว่า คงต้องได้เอาธงชาติไทยห้อยคอแล้วล่ะ สถานการณ์แบบนี้ ใดๆ ถามอีฉันก่อนเด้อค่อยด่า ฉันคนไทยคะฮันเดแปลว่าไม่ได้ ซึ่งภาพที่ลงไว้ก็มีข้อระบุว่า คนไทยในเกาหลีหนาวหนาวร้อนร้อนๆโดนถามว่าเป็นคนประเทศอะไร ไปหมาดไปธนาคาร แท็กซี่ บางคนไปส่งของไปรษณีย์เจ้าหน้าที่ไปรษณีย์ถามว่าเป็นคนประเทศอะไร แล้วก็ยกมือและพูดว่า Cambodia อันเด เรียกว่ากระแสแบนคนกัมพูชาในเกาหลีใต้เริ่มแรงจริง ๆ ซึ่งหากมีสถานการณ์ความคืบหน้า เราจะนำมารายงานให้ทราบอีกครั้งครับ ทั้งหมดนี้คือข้อมูลและภาพรวมของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เราจะยังคงติดตามความเคลื่อนไหวอย่างใกล้ชิด และจะนำมารายงานให้คุณผู้ชมได้รับทราบต่อไป ขอบคุณที่ฟังกันจนจบ ขอให้มีแต่ความสุขความปลอดภัย
ถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อไม่พลาดข่าวสารที่กำลังร้อนแรง แล้วเจอกันคลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมครับ